มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ด่วนศาลรัฐธรรมนูญสั่งประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม ที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ได้ประชุมเพื่อพิจารณาคำร้องกรณีที่นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร ส่งคำร้องของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ของพรรคร่วมฝ่ายค้านที่เข้าชื่อตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง เพื่อขอส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยวาระการดำรงตำแหน่ง แปด ปี ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีว่าสิ้นสุดลงของตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสอง และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ หรือไม่ รวมทั้งขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งนายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำสั่ง เนื่องจากเห็นว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นตำแหน่งสำคัญของการบริหารราชการแผ่นดินครับ กระทั่งศาลรัฐธรรมนูญมีมติ ห้าต่อสี่ เสียง รับคำร้องไว้พิจารณา และสั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยออกมา โดยคณะรัฐมนตรียังปฏิบัติหน้าที่ต่อไปโดยให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีอันดับที่หนึ่งปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีแทนครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ